ทีมปฏิบัติการพิเศษตำรวจไทยพร้อมลุยศึก UAE Swat Challenge 2025 สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งทีมปฏิบัติการพิเศษทางยุทธวิธี ร่วมแข่งขัน UAE Swat Challenge 2025 ที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 กุมภาพันธ์นี้ โดยภารกิจครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง 120 ทีมจาก 50 ประเทศทั่วโลก ซึ่งปีที่ผ่านมาทีมไทยทำผลงานโดดเด่นคว้าอันดับที่ 5 และพร้อมสู้ศึกอีกครั้งในปีนี้ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า ปีนี้ไทยส่งทีมเข้าร่วมแข่งขัน 3 ทีม แบ่งเป็นทีมชาย 2 ทีม และทีมหญิง 1 ทีม โดยมีการเก็บตัวฝึกซ้อมเสมือนจริงกว่า 2 เดือน ที่ค่ายนเรศวร จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเตรียมความพร้อมสูงสุด โดยมีการคัดเลือกกำลังพลจากหน่วยนเรศวร 261 อินทราช 26 หนุมาน และหน่วยปฏิบัติการพิเศษอื่นๆ มาประกอบทีม การแข่งขันปีนี้ยังคงยึดหลักเกณฑ์มาตรฐานของ FBI โดยทดสอบทักษะในสถานการณ์ยุทธวิธีต่างๆ เช่นการช่วยตัวประกัน การโจมตี การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ การบุกอาคารสูง และการฝ่าด่านอุปสรรค ซึ่งต้องอาศัยความแม่นยำในการยิงปืน การใช้อาวุธยุทธวิธี การโรยตัว และความแข็งแกร่งของร่างกาย โดยทุกทีมต้องทำเวลาให้น้อยที่สุด และหลีกเลี่ยงการถูกตัดคะแนน ทีมตำรวจไทยเดินทางถึงดูไบตั้งแต่ 28 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อร่วมซักซ้อมสนามจริง และเข้าร่วมประชุมทีม ก่อนเข้าสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการ 1-5 กุมภาพันธ์นี้ โดยนอกจากการชิงชัยเพื่อเป็นเกียรติยศแล้ว นี่ยังนับเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนความรู้ เทคนิคการใช้อาวุธ และแผนปฏิบัติการร่วมกับตำรวจจากประเทศต่างๆ อีกด้วย